น้องคนนี้ชื่อว่าน้อง
อภิศักดิ์อายุ18 ปีฮะก็คือ
วัยรุ่นกำลังอยากเลี้ยงพิทบูและเปิดวงจรปิดเลยฮะ พิทบู3ตัวลุมขย้ำน้องจนตายโดยในภาพเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นอันนี้ก็คือ
อภิศักดิ์ฮะเขาเล่นกับตอนแรกนึกว่าเล่นกับหมาก็คือหมาเนี่ยมีการเนี่ยลุมอย่างเงี้ย
นี่ เนี่ยดูนะฮะ เฮ้ยมันเริ่มเอาจริงแล้ว
และอภิศักดิ์ก็ออกจากห้องนี้ไป
แป๊บหนึ่งแต่ไอ้3ตัวไปด้วย
ใช่ฮะ
เอาแล้วยังไงต่อไอ้
คือเหมือนเขาปิดประตูไม่ทันคือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปเจอศพอภิศักดิ์เนี่ยก็คืออยู่ที่ห้องนอนชั้น1แต่ห้องนอนในกล้องวงจรปิดเป็นห้องนอนชั้น2เขาเนี่ยให้หมาอยู่ห้องนี้ปรากฏเขาเหมือนเล่นกับหมาแต่เหมือนหมากัดเขาก็เลยวิ่งหนีหมา
นี่ฮะ
เนี่ยฮะ
คุณผู้ชมฮะอันนี้ภาพนี้มันจะมีแค่นี้เดี๋ยวทีมงานเปิดภาพตอนเจอร่างน้องขึ้นมาคู่ขนานเลยก็ได้อย่างที่บอกน้องอายุแค่18 ปีคุณผู้ชมฮะเห็นพิทบูเหมือนหมาเด็กเนี่ยนะฮะ แต่3ตัวเนี่ยมันกัดตายนะฮะ แล้วประเด็นก็คือนี่อันนี้คือภาพตอนที่ดูเหมือนเล่นแต่คือหมาขย่ำจริงขวามือคือตอนไปเจอศพทางด้านน้องอภิศักดิ์ถูกกัดที่หน้าหมามันจะเล่นคอนะฮะพิทบูสังเกตคือมันจะกัดส่วนสูงที่สุดก็คือคอแล้วก็ขย่ำหน้าแล้วหัวฮะขานี่แทบจะไม่กัดเลยฮะกัดเฉพาะส่วนบนเละหมดคุณผู้ชมฮะโอ้ยตายแล้วอันนี้ นี่ที่ญาติไปเจอร่างใช่ป่ะ
เป็นคุณพ่อฮะตอนไปเจอก็คือกอดศพน้อง
โอ้ยตายแล้ว
ขวามือ
โอ้ย คุณผู้ชมแล้วเชื่อไหมว่าวันนี้พอคดีนี้เกิดขึ้นขอกลับมาตรงนี้นิดนึงคุณผู้ชมจะเห็นคุณพ่อช็อกมากมันจะมีภาพต้นเรื่องเลยตอนที่หมามันวิ่งเข้ามาเล่นอยู่ในห้องคุณผู้ชมลองมันมีภาพต้นเรื่องเปิดภาพวงจรปิดขึ้นมาหน่อย ที่หมามันวิ่งเล่นของมันอยู่ในบ้าน3ตัวก่อนถูกไหมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของเนี่ยเห็นไหมนี่เนี่ยดูแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะมันก็เหมือนกับมันรักเจ้านายมันแต่คุณผู้ชมเห็นไหมมันกระดิกหางด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาก็ปิดประตูถูกไหม
ใช่ฮะ
แล้วเนี่ยมันก็จะเล่นอยู่บนเตียงของมันเนี่ย3ตัวของมันเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะแล้วมันเหมือนกับมันรอ ถ้าเราดูแบบนี้ คุณผู้ชมฮะดูไม่มีพิษไม่มีภัยทีมงานเปิดตัวนี้ไว้แล้วเปิดตัวตอนที่มันกำลังกัดน้องแล้วน้องรีบเดินออกไปแต่ปิดประตูไม่ทันเอามาคู่กันคุณผู้ชมดูทางซ้ายมือคือซ้ายมือคือส่งหมาเข้านอน มันก็ยังดูสนุกสนานดูไม่เป็นพิษเป็นภัยขวามือคือนาทีเจ้าของกลับเข้ามาแล้วใส่แค่เสื้อกล้ามหลังจากนั้นมันเหมือนกับมันกัดก้นก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ เจ้าของน่าจะรู้แล้วว่ามันเริ่มกัดจริงแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่เพราะเขาพูดว่าเจ็บเจ็บเจ็บเนี่ย ในคลิปอะ
เปิดเสียงในคลิปหน่อยสิฮะเปิดเสียงในคลิปวนกลับไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ พอเขาพูดแล้ว ผมครับแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์สลดใจครั้งนี้ปกติเราเห็นพิทบูกัดข้างบ้านใช่ไหมฮะหรือหลุดไปกัดเด็กกัดคนดูภาพตอนคุณพ่อเจอร่างน้องวัย18สักนิดหนึ่งอย่างที่บอกคุณผู้ชมฮะคุณพ่อนี่แกใจสลายเลยแล้วถ้าไปดูเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะเห็นบอกเลือดกระจายเต็มพื้นเลยเนี่ยนะฮะ นี่น้องอ้นนะฮะที่ถูกพิทบู3ตัวกัดขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อด้วย โอ้ยตายละเลือดเต็มผ้าห่มเลยพ่อก็คือร้อยตำรวจโทคมสัน คือแกกอดศพลูกแน่นเลยครับคุณผู้ชมฮะแล้วคุณพ่อเองพอเปิดวงจรปิดมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอเมริกัน
บูลลี่ฮะ
บูลลี่ก็คือไม่ใช่พิทบูลตัวใหญ่อะ
ใช่ฮะ ไม่ใช่
เอ้า
ก็แต่มันก็คือเคยเห็นข่าวแบบนี้เหมือนกันก็คือเขาก็จะมีลักษณะคือเป็นหมานักล่าอย่างนั้นนะฮะ
ไม่แล้วเลี้ยงมันแล้วยังไงอะทำไมมันไม่เชื่องอะ
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วหมาทั้ง3ตัวนี้เลี้ยงไว้ที่กรุงเทพแล้วเพิ่งเอากลับมาที่ลพบุรีได้แค่1สัปดาห์เท่านั้นเอง
โอ้ หมายความว่าเดี๋ยวก่อนนะ3ตัวเคยอยู่กรุงเทพ
ใช่
แล้วเอากลับลพบุรี
ใช่
ขอเปิดภาพคนที่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้หน่อยนะฮะเพราะวันนี้เองเนี่ยเราได้คุยกับพี่ชายใช่ไหมเพื่อจะเปิดเผยต้นทางว่าทำไมเลี้ยงแล้วหมาไม่เชื่องเนี่ยนะฮะปรากฏว่าโอ้พี่ก็เป็นตำรวจเหมือนกันเหรอเนี่ย
ใช่ฮะ
10ตำรวจเอกอภิสิทธิ์คือบอกว่าหมา3ตัวเลี้ยงกรุงเทพเพิ่งจะเอามากับลพบุรีได้1สัปดาห์ในช่วง1สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุตัวเองไม่อยู่จะขังหมาเอาไว้ในห้องนอนส่วนน้องชาย แสดงว่าน้องชายไม่ชินกับหมาดิ
คาดว่าแบบนั้นเพราะว่าน้องอยู่บ้านที่ลพบุรีไงแล้วก็หมาที่บอกอ่ะเขาเพิ่งเอากลับมา1สัปดาห์แล้วเข้าใจว่านั่นแหละ
ไม่ได้สนิทไม่ได้เลี้ยงมันมา อ้าวตาย โอ้ย
ห้องนี้คือห้องของหมานะฮะข้างบนเนี่ยก็คือเขาจะเลี้ยงเอาไว้ในห้องนอนนี้
เข้าใจว่าน้องเข้ามาเล่นหรือเปล่า
ครับ
แล้วพิทบูมันน่าจะหวงถิ่นมันนะฮะ โอ้โหตายแล้วใครจะนึกเห็นบอกว่าเมื่อวานความเคราะห์ร้ายของเด็กผู้ชายคนนี้คือป่ะไม่มีคนอยู่บ้านฮะ คือถ้าพี่หรือใครอยู่บ้านน้องยังไงก็ไม่เป็นอะไรจนกระทั่งที่มันช็อกสุดคือแม่กลับมาข้างล่างเจอน้องโดนหมากัดตายฮะหลังจากเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยเขายังไม่รู้เลยนะหมากัดเห็นน้องนอนตายอยู่เลยเปิดวงจรปิดดูปรากฏบอกเอ๊ะเห็นน้องเล่นกับหมานี่แล้วน้องน่าจะไม่รู้วิธีเล่นกับหมาแล้วให้หมาหยุดหมาก็เลยไล่กัดแบบไม่หยุดฮะมันก็เลยกัดต่อเนื่องคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆและผมว่านี่จะเป็นความรู้เลยใครที่เลี้ยงหมาพันธุ์นี้คุณต้องรู้วิธีการเลี้ยงจริงๆเพราะเมื่อมันไม่คุ้นกับนายน้อยคนใหม่ของมันต่อให้มาอยู่บ้านเขา มันก็กัดไม่หยุดเหมือนกันลองฟังเสียง10ตำรวจตรีอภิสิทธิ์นะครับ
น้องขึ้นจากที่ดูในกล้องคือน้องขึ้นไปให้อาหารหมาแล้วก็เล่นกับมัน
อืม
แล้วมันก็คือน้องไม่คุ้นเนี่ยครับไม่รู้วิธี ไม่รู้วิธีเล่นไม่รู้วิธีเลี้ยงอะไรแล้วน้องก็ตกใจแล้วก็วิ่งลงมาแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรข้างล่างแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าพอน้องตกใจวิ่งปุ๊บพวกหมาก็รีบวิ่งขย่ำเลยตามขย่ำเลย
ไม่ถึงขั้นขย้ำอ่ะก็วิ่งตามต่อแต่ต่อแต่มาแล้วก็ ไม่รู้ว่าอีท่าไหนครับ ก็คือ ไม่คุ้นอ่ะถ้าไม่ใช่เจ้าของที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กเลยอ่ะมันก็จะ เป็นประมาณนี้ครับ
เห็นว่าตอนนี้แม่ก็ยังทำใจไม่ได้เลย
ไม่ทำใจไม่ได้เพราะว่าแม่จะอยู่ที่บ้านกับน้องสองคน
แล้วพ่อล่ะพ่อเขาตำหนิเราไหมว่าเอาหมามาทำไมไม่ดูให้ดีอะไรเงี้ย
ก็ ไม่ได้โทษมันไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ
ส่วนศพเขาให้ไปรับศพมาแล้วมาเป็นกุศลวันไหนฮะ
พรุ่งนี้ครับออกจากโรงพยาบาลเอาไปพิสูจน์
อ๋อจะมาไว้ที่บ้านหรือว่าที่วัด
ที่วัดครับที่วัด
ที่วัดใช่ไหม
ใช่
เออส่วนตัวถ้าน้องเขารับรู้อยู่อยากจะบอกอะไรขอโทษอะไรกับเขาบ้างไหม
ก็ ขอโทษที่ทิ้งไว้ให้อยู่กับหมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผม
อยากจะเตือนไหมเตือน
ครับใครจะนึกเนี่ยนะฮะเพราะไม่รู้จริงแล้วเชื่อว่าพี่ชายเขาก็ไม่นึกจริงว่าเอ๊ะจริงวันนี้เขาไม่ได้ให้เราบันทึกภาพหมาแล้วใช่ไหม
เด็ก
ไม่ฮะก็คือมันจะมีภาพก็คือมันมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งอะที่ล่าสุดก็คือ
นี่ฮะ ไหนลองดูหน่อยสิ
ตอนช่วงเย็นที่ผ่านมาก็คือจะเห็นว่าเป็นคลิปล่าสุดที่น้องหมา3ตัวเนี้ยหลังจากที่เขาเอามาขังเอาไว้ในห้องแล้วอะชีวิตมันเป็นยังไงก็คือมันนอนอยู่บนเตียงอะฮะแบบเหมือนคงไม่รู้อะไรเนี่ยใช่
เนี่ยเหรอมันคงไม่รู้ว่ามันไปกัดน้องเจ้าของตายแล้วนะฮะ
อืม
โอ้ยตายแล้ว นี่ฮะ โหสู้ไม่ได้จริงที่ดูเหมือนตัวไม่ใหญ่นะ
อืม
คุณผู้ชมฮะและถ้าเลี้ยงเป็นฝูงนี่ต้องคิดดีๆนะฮะยิ่งถ้าไม่ได้เลี้ยงมาแต่เด็กแสดงว่าพี่ที่เขาเป็นตำรวจเลี้ยงมาแต่เด็กใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะ
นี่ฮะส่วนน้องชายวัย18เพิ่งเจอหน้ากัน
อืม
โอ้โห3-1มนุษย์ก็สู้มันไม่ไหวฮะ ขอแสดงความเสียใจด้วย